นี่คือวงล้อผลปีศาจระดับต่างๆ ที่เหมาะกับการต่อสู้สุดๆ เช่นผลคิซึเนะดาบคู่ และหมัดก๊อตเรียกได้ว่าเป็นเซตพร้อมเล่นเลยนะครับ ผมกับเพื่อนจะมาแข่งกัน ใครฆ่าได้ ห้า ตัวก่อนเป็นฝ่ายชนะ เฮ้ยเจมส์
ว่าไง
พร้อมหรือยัง นี่ยกให้พี่มารุก่อนเลยนะครับ
พร้อมแล้ว
มารอบนี้มึงต้องชนะนะ
โอ้ <chuckles> ต้องชนะแล้ว
โอ้ยพี่มารุได้โมจิ โอ้โหได้เป็นผลโมจินะครับ
โอ้โฮ
ต่อไปเป็นผลของผมนะครับ คือมันจะมีทั้งดาบแล้วก็หมัดนะ แล้วก็ผล คือมีทั้งหมดสามอย่างที่ต้องสุ่มนะครับ เฮ้ยผมได้ผลคิดอันนี้
เฮ้ย โอ้โฮ
แล้วต่อไปก็เป็นวงล้อดาบนะครับ ยกให้พี่มารุก่อนเลย เอาคาดรัดไปเจมส์
อยากได้ดาบคู่
คาดรัดเจมส์เนี่ยเห็นได้มีคาดรัดด้วย เฮ้ยไทเดน
เฮ้ย อือ อื้อฮือเฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ ๆ
ต่อไปเป็นของผมนะครับ ดาบอะไร โอ้โหโยรุฟาร์มโยรุฟาร์มโยรุฟาร์มได้เป็นเคียว
เยียว
และนี่ก็เป็นวงล้อหมัด โอ้โห เจอดิโคตรน่าเกลียด มันตัดมาไม่ได้
มี มีหลายอันมาก
มานะครับ ยกให้พี่มารู้ก่อนเลย ได้หมดอะไร
อยากได้หมัดก๊อด
ผมอยากได้เจ็ดหมัด โอ้เจ็ดหมัด
เล่นไม่เป็น <chuckles>
กูอยากได้มาเจ็ดอยากได้เจ็ดหมัด มาหน้าต่อไปของผม เฮ้ย
โอ้โฮ
เล่นง่ายเลยทุกคน
<chuckles>
ผมก็ได้เป็นหมัดก๊อตแล้วก็ผลคิดเทคกับเคียวนะครับ
ของผมเนี่ยได้เป็น เจ็ด หมัด แล้วก็ผลโมจิตื่น แล้วก็หอกไทเดนนะครับ นี่
ปกติว่าสามารถใช้ฮาคิสังเกตหรือว่าฮาคิเกาะได้เลยนะเจมส์
อา เปิดเลยแล้วกัน
มึงจำได้ไหมว่าคลิปที่แล้วอ่ะ มึงฆ่าตบตะตองเก็ตกูไปใช่ไหมฮะ
<chuckles> มึงแก้แค้นกูเหรอ <chuckles> มา ฮึบ
โอ้ย
เฮ้
ไทเดนวงวงกว้างมากนะทุกคน
ย ๆ
แต่เราไม่ได้อัพมาไทเดนนะครับเฮ้ยมึงอัพเหรอ
อัปสิ <chuckles>
ไอเจมไม่เล่นสายดาบนี่ว่า
ไม่เล่นหรอกผลน่ะ
มาเล่นผมได้เป็น
ไม่เล่น ฮึบ
นี่ดิ มาดิ มึงไม่เล่นผลนะมึงประมาทแล้วเจม เอ้ย
โอ้โฮ เชี่ย เฮ้ย
หนึ่งต่อศูนย์ต่อไปเกมที่สองนะครับเป็นของผมก่อนนะ ผลปีศาจ โอ้โหผลพระได้ผลพระทุกคน
เหี้ย
ต่อไปเป็นของพี่วารุนะครับ โอ้โหผลสั่นสะเทือน
เฮ้ย โอ้โฮ
<laughs> มาครับ ดาบรอบนี้เป็นของผม อยากได้โยรุมากเลยทุกคน ไล่ตียับแน่ถ้าได้มาเนี่ย โอ้โห ได้เป็นหอกคาตาคุรินะครับ เอาไปดึงเข้ามา ต่อไปพี่มารุนะครับ คัดลาดไปเจมส์กูเหลือคาลาดไม่ให้ กูเหลือคาลาดไม่ให้
ไม่โอ้โฮ เชี่ยโอ้โฮ
คัดลาด
ให้ดาบคู่ก็ได้
โคตรเกลือ
โอ้โฮ
เอามาทำไม เอามา เอามาตกแต่งเฉยๆ
นั่นดิ
ต่อไปก็เป็นหมัดนะครับ ของผมก่อนนะ เราอยากได้เป็นหมัดมังกรก็ได้นะทุกคน มังกร วี สอง เนี่ย เฮ้ย หมัด หมัด หมัดอิเล็กโต โอเคทุกคน ต่อไปของพี่มารุอะไรนะเจมส์ขาดำ
ผมเนี่ยได้เป็นคาร์ลาส ผลสั่น แล้วก็ขาดำนะครับทุกคน
ผมได้เป็นหมัดอิเล็กโตนะครับ แล้วก็หอกคาตาคุรินะ แต่เราจะกะจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็ได้เป็นผลพระตื่น
โอ้โฮ
เจมส์
โอ๊ย น่ากลัว
มาเจมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ combo ยังไง
น่าจะเป็น skill Z เนี่ยมันดึงได้
ไหนโชว์ไหนโชว์ไหนโชว์
นี่นะครับทุกคนดูดูดู skill Z ชึบ ตูม แล้วก็นี่เลย ไหนไหนของมึงอ่ะเป็นไง
แปลงร่างแล้วก็ไล่ตี
อ๋อ
สแปมเมอร์จากไหมน้อง
<chuckles> พร้อมยัง
พร้อมหนึ่ง สอง สามเริ่ม แต่ยังไม่แปลงร่างแล้วกันเดี๋ยวเกมมันสั้นไปหน่อย ผมผมผมไม่มีหอกกระทาคนเลย เราเราเล่นสายผลทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวู้ วุ้ยภาพแตกจอแตก นี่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 วู้ เฮ้ยเฮ้ยมันหนีอ่ะโดนโดน
แรงจังวะเฮ้ย
นี่โดนพาไล่กลัวนี่นี่นี่
เอ้ย เฮ้ยเผลอกดเผาเผลอกดเผา
หรือ
เอ้ยเผลอกด <laughs>
ง่ายเกิน
โอ้โห
ฟาร์มเป็นชั่วโมงเล่น
โอ้โห
นาทีเดียวจบต่อไปเกมที่สามนะครับผมยกให้พี่มารู้ก่อนเลยล็อกเก็ตได้เจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมกลัวผมกลัวมันทุกคนมันถนัดผลนี้ไอ้มันบ้า
อ่า <chuckles>
ต่อไปของผมไม่เอาล็อกเก็ตขอร้องไม่เอาล็อกเก็ตนะ
เฮ้ยโอ้โห
yes ผลเสือต่อไปเป็นดาบของพี่มารุนะครับเขาจะได้เป็นโยรุหรือว่ามิดไนเบดหรือว่าดาบคูโอเด้งโอ้โห
เอาคู่
combo แม่งเป็น combo เลย combo ดาบคูโอเด้งต่อไปของผมนะครับเราเป็นโยรุฟาร์มซีรีส์เราก็ต้องได้โยรุป่ะวะโอ้โหมิดไนเบดว่ะ
อยู่ไหน <chuckles>
ได้อยู่ได้อยู่
มาแล้ว
วิชาสลับร่างเจมผมอยู่ในร่างของพี่มารุนะครับไอดีมีน้อยใช้สายประหยัดใช่ไหมเจมผลถาวรไม่ค่อยจะมีกัน
ใช่
ผมได้ผลเสือนะครับแล้วก็มิดไนเบดนะ
ส่วนผมเนี่ยได้เป็นผลประตูแล้วก็ดาบคู่นะครับ
เรามาดูหมัดกันดีกว่านะของพี่มารุอยากได้หมัดไหนเจมหมัดเงือกอะดิโอ้หมัดเล่นยาก
คาราเต้ไป
<laughs> มานะครับของผมขอเป็นหมัดซุปไปไม่ก็คาราเต้นะครับดีทั้งคู่ไม่ซีเรียส
โอ้
โอ้โหหมัดซุป
ใช้ผลเสือไม่ใช่เหรอ
นั่นสิพร้อมหรือยังวัยรุ่น
พร้อมละ
ให้นับให้นับ
สาม สอง หนึ่งโอเคเริ่ม
ผมก็จะไม่ใช้หมัดนะทุกคนเพราะว่าเรามีผลเสือแปลงร่าง ไอ้โดนโดนไปไหนหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาดิ เอ้ย ตูมอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง ไอ้มันหายตัวมันหายตัว
หายตัว
โอ้ยเอ้ยมาผมดึงเข้ามิติ
เฮ้ยเฮ้ย
กูผลเสือโอ้ยเก่งเก่งกูลอยกูลอยทุกคนดิผมลอยไปข้างนอก arena เลยเมื่อกี้เกี้
เอ้ามึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่จ้าพี่บี อืม เอาในดีผลประตูมึงอ่ะมาดีมาดีน้อง
วิ่งตามไม่ทัน
ติ้วติ้ว
เออ
ติ้วติ้วเสือมักจะเล่นเล่นสนุกกับเหยื่อนะครับโอ้ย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  ไอ อันแน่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 ประตูรับอีกแล้ว
อาดู นี่ เฮ้ย ๆ ๆ น่ากลัวจังวะ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
โยก
หายตัวตายจะตายหนี
<chuckles> น่ากลัว
หนีกันไหม
น่ากลัว <chuckles> น่ากลัว
เดี๋ยวเราผุดล่างก่อนนะครับ
เฮ้ย
นี่โดนโดน มีไนเบต ต่อด้วยหมัด ตีโอ้ยทุกคน
โอ้โฮ
ขนาดไม่ใช้ผลเสือคอมโบหมัด
<chuckles>
กูกดมั่วแช่ กูกดมั่วจัดเลยแล้วรอนะครับสามต่อศูนย์ตอนนี้ผลก็เหลืออยู่สามผลนะครับอยากได้ก่อนไหมเจมส์หรือว่าจะให้กูก่อน
<chuckles> มา ให้กูก่อนมา
อ้าว rocket ไปกูจะร้องลั่นเลยนะ
<chuckles> เออ
โอ้ยอย่างไรก็ไม่ rocket แล้ว
เออ
น้ำแข็งต่อไปของผมนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะแก้แค้นมารู้ได้หรือเปล่า
เออ Rocket
rocket ก็มาดูที่ดาบเลยนะดาบของพี่มารุนะครับเดี๋ยวดูต้องออกบ้างแล้วล่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ม
เฮ้ย แล้วมันเล่นยังไงวะเนี่ยไม่เคยเล่นเลย
ี
<chuckles>
ไอพี่มา
ไม่เคยจับเลย <laughs>
ต่อไปของผมนะครับมาขอดาบกินเกียนโอ้โหมีไดเบดอีกแล้วโอ้โหลูกสงสัยเป็นลูกรักเราต่อไปนะครับหมัดของพี่มารุ
มาอีกแล้ว อยากได้หมัดก๊อด เล่นไปเดอะหมัดก๊อดเลย
เฮ้ยเหมือนตามคำขอ
อือ
เกมไอเกมเซ็ตโคตรดีของผมบ้างนะครับ
Bruh.
หมัดมังกรเอออย่างไรก็เป็นหมัดมังกร
เอ๊ะ เอส เอ อยู่ไหนวะ เอ อยู่ไหนวะ
ไอรอนแมนไอ <laughs> บินได้หรือเปล่าผลมึงอ่ะ
<laughs> บินไม่ได้อะ <chuckles>
ได้ข่าวว่าผลมึงแพ้แอร์นี่หว่าก็คือแพ้บนอากาศไม่ใช่หรือ
โอ้โฮ <chuckles>
โดนจับทางได้แล้วเหรอเพื่อน
เปิดฮาคิรอเลย
พร้อมยังวัยรุ่น
พร้อมแล้ว
จะสี่ต่อศูนย์หรือหนึ่งต่อสามเริ่ม
เอาหนึ่งต่อสาม แล้วตอนเนี้ย เฮ้ย
<laughs> ไอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยขอโทษครับพี่ วายไม่โดนอุ้ยจะรู้ขาวดำด้วยชิบหายกูเล่นไม่เป็นไอ้กูจะตายแน่เลยโอ้ย
ไม่
ไอ้โอ้ยไปแล้วจ้า ไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับ
อือ
ยามกระหม่อม โอ้ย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 จะตายอุ้ยเกือบตาย โอ้ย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 ขอโทษโอ้ย่ตาย
นี <laughs> ยาฮู หนึ่งต่อสาม
อ๋อพี่มาลูกก็ตึงเกินมานะครับเกมที่เท่าไหร่นะเกมที่ห้ามาเจมส์กูให้มึงก่อนเลยโอ้ย
เอา ไปกินไข่ต้มไหม เฮ้ยหยุด
โอ้ย
หยุด
โอ้ยอย่าหยุดได้ผลแสงว้า นิดเดียวจะได้ผลพานะครับมาต่อไปตาผมโอ้ยได้ผลน้ำแข็งเมื่อกี้เลยต่อไปก็เป็นดาบนะครับดาบของพี่มารุอันนี้อุ้ย
เกี่ยวอี อือ Rocket ไม่เอาเคียว ไม่เอาเคียว
ได้ของดีต่อไปของผมไม่ซีเรียสเรื่องดาบเท่าไหร่นะพอได้หัวน้ำแข็ง ไอ้
<chuckles> ไม่ซีเรียส <chuckles>
ไม่เป็นไรถือว่าออกไอ้เพื่อนไง
โอเค ๆ
มาทุกคนผมได้ผลน้ำแข็งกับดาบคันลาสสุดตึงนะครับคอมโบเราเนี่ยเราจะทำการแช่แข็งพี่มารุให้ได้นะแล้วก็ใช้ดาบหรือไม่ก็หมัดนะครับในการฆ่าเอา
โอ้โฮ <chuckles>
มึงไง
นี่ไง อือ อยู่บนอากาศดีกว่า อันเนี้ย
โอ้บนแสงด้วยอยู่บนอากาศเฮ้ยทุกคนผมจะโดนพี่มารุตบปะเนี่ยมารอลุ้นนะครับว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ชนะเพราะว่ามันต้องวัดกันที่หมัดนะครับมาไป
<laughs> <chuckles> เจ็ดหมัด โอ้โฮ <chuckles>
โอ้เจ็ดหมัดไม่ได้เป็นไปเจ็ดหมัดด้วยก็โชคดีเกินไปของผมนะครับขอเป็นกอดก๊อตก็ได้โอ้มันก็ว่ะไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยว หลุดไปแล้ว
โอ้เด็กโตอีกแล้ว
สายฟ้า
พร้อมหรือยังเจม
แป๊บหนึ่ง พร้อมแล้ว
มาเริ่มดิรออะไรตอนนี้สกอร์เท่าไหร่นะ
เอ่อ
สามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง
อา ใช่ ๆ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  สามหนึ่ง เอาเลยเหรอ มาสิ
มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยกูลืม skill นี่หว่า
เอาไปกิน เฮ้ย อ้าว ทำไมไม่เข้าอะ
อ๋อไม่ได้เปิด พีพี
<chuckles>
กันอยู่นี่ว่า เริ่ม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 
โอเค ชาร์จรอเลย
โอ้ยโอ้ย
นี่นี่ นี่
โอ้ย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 
จีด จีดจีดจีด
มันฉีดมันฉีดเฮ้ยกดกดเผาสัญชาตญาณมันบอกนะครับให้กดเอ้ยโดนปาดเฮ้ยเฮ้ย
กูเลิกกูเลิก
บินช้าแล้วเหรอเพื่อน
ฉีด ฉีด ฉีดฉีดฉีด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันฉีดมันฉีดตูดผมมันฉีดตูดผมไอ้เกนี่มันฉีดตูดผมโอ้ยจะตายโอ้ยตาย
เฮ้ย สองต่อ สาม
โอ้เฮ้ยมันเริ่มสูสีแล้วว่ะต่อไปนะครับเป็นของผมนะเนี่ยเจ๊เป็นเห็นคนนี้ไหมลูกรักกูถ้าออกว่าอะไรแล้วก็อัตราชนะ
แล้ว อย่าได้นะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ไอ้ <laughs> ลูกรักไหมล่ะมึงเอาไปของพี่มารู้อ้ายผลสั้นไปนะครับเป็นดาบของผมผมขอเคียวไปนะอยากได้เคียวได้เป็นไทเดนว่ะต่อไปของพี่มารู้นะครับจะได้อะไรกันเนาะเคียวกับหอกโอ้โหได้เคียวตรงนี้ต่อไปเป็นหมัดนะครับของผมขอหมัดซูเปอร์ฮิเมนไปหรือว่าไม่ก็หมัดไอ้นี่นะทุกคนเงือกนั่นไงหมัดเงือกได้อยู่นะครับต่อไปของพี่แอ๊กเอ้ยพี่มารุลืมชื่อตัวเองเลย
คน โอ้ย อืม ไม่เอาขาไฟ
ขาไฟ
<laughs>
ต่างคนต่างมีข้อดีและข้อเสีย
หม่ำ ๆ หม่ำ ๆ กู๊ดบอย
มัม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 กู๊ดบอยกู๊ดบอยมัมมัม
<chuckles>
<laughs> งงงงคืออะไรผมได้เป็นอ่าคาราเต้มนุษย์เงือก วี สอง นะครับกับผลล็อกเก็ตสุดตึงอันตรายนะครับทุกคนที่บินได้ด้วยนะแล้วก็นี่คาถาวิเศษ
โอ้โฮ ส่วนผมเนี่ยได้เป็นขาไฟนะครับ แล้วก็ผลสั่น แล้วก็เคียว
เริ่มเฮ้ยมันมืดอ่ะมองมองไม่เห็นแต่เริ่มเลยก็ได้นะเพื่อน
เฮ้ย เอฟ
โอ้ยโดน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  อะไรอะไรวัยรุ่นขาไฟเหรอขาไฟ นี่ใส่นัวจัดใส่นัวจัด
น่ากลัวน่ากลัว
นี่
เฮ้ย
ตาย
ยัง
มาหม่ำกู๊ดบอยกู๊ดบอยหม่ำหม่ำ ไอ้ ไอเจไม่ได้อัพผลนี่ว่าไอเจมันอัพเป็นพลังดาบนะครับไม่เป็นไรทุกคนผลมันไร้ประโยชน์นี่นี่ตาย ตายโอ้ โคตรตึงสี่ต่อสองโอ้โห และนี่ก็คือตาสุดท้ายหรืออาจจะไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
เอาของใครก่อนดีของพี่มารุนะครับต่อไปของพี่มารุดีกว่า
ผลพระมา
เริ่มเลย ยังเหลือได้ผลตึงๆเลยนะครับ
ผลพระผลพระ โอ้ย
โอ้ยเจนได้ผลคิดนี้
เฮ้บัว ไม่เคยเล่นเป็นแบบนี้
ต่อไปของผมนะครับเราเลยได้ผลตึงๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ได้ผลไหนเนี่ย
เหี้ย ก็โดนละ
ต่อไปนะครับดาบมาเจม
จับคู่มาจับคู่
ดาบคู่เหรอโอ้ยหยุด ไม่ได้ไม่ได้ดาบคู่
เลย เออ
มิดไนเบดต่อไปนะครับผมอยากได้เนี่ยโยรุมากเลยมือก็ดากอนไทเดนก็ได้นะครับนี่ไงดาบคู่ของพี่น้อง ก่อนเลยละกันแล้วก็เป็นหมัดของพี่มารุหมัดกึ่มๆไปเจมกึ่มๆไป
มาก๊อตมาอีก ขาไฟอีกแล้วเหรอโอ้กูเฟือ
เราไม่ค่อยที่เล่นเรื่องหมัดนะครับเพราะเราก็ตีอย่างเดียวมาของผมแวมไพร์ยังไม่เคยเล่นเลยนะโอ้ยแบบนี้แหละหมัดดี
มาครับเราก็อยู่ในร่างพี่ Atgiz ผมได้ผลคิเซนิแล้วก็ดาบมิดไนเบดนะครับใช้ได้สกิลแซดพี่ Atgiz ก็ใช้สกิลแซดเราก็ใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็ขาไฟนะ
โอ้ก็อยู่ในร่างพี่มารุนะครับตื่นแน่นๆนะทุกคน เนี่ยพร้อมหรือยังเพื่อน
พร้อมแล้วมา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 
อืมจำตัวตองเก็ตได้ไหม
<laughs> ทำอะไรเหรอ
มึงจำตัวตองเก็ตได้ไหมเอ้า ไม่มีพาตื่นหรอ
อะไร มี
ไม่บอกกูล่ะ skill มันตื่นไม่หมดไม่มี
มีพาตื่นแต่ไม่ได้
skill อย่างมึงให้กูเล่น
เอามีแต่สกิลอันเนี้ย
ทุกคนมาดูไม่มีพาตื่นเนี่ยมันเอาพานี้มาให้ผมเล่นไม่เป็นไรนะครับเราจะชนะด้วยพานี้แหละมาทุกคนเราใช้พาน้อยก็ได้นะครับพาน้อย นี่นี่พาน้อยพาน้อยมาดิ
เอ๊ะไม่โดนวะ
มาดิ
เฮ้ย
มาดิ <laughs> skill ไม่โดนเหมือนกูเหรอเพื่อน
วืดวืด
เอ้ยโลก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 แล้วว่าโลกแล้วว่าโลกแล้วว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
โลกแล้วเป้าโลกแล้วเป้าโลกแล้วเป้า
โลกดีโลกดี
อ่าโดนรวบ
ทำไมกูไม่ได้กดฟ้า ไม่อยากได้ผลฟ้า
อยากได้ผลฟ้าละน้อง
<laughs>
ห้า ต่อสา
สอง
มเอาสองหรือสาม
กูได้สามเหรอ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้แต่แพ้แล้วอะ
ไม่รู้เหมือนกันได้คนละต่อนับนะครับยังไงก็แพ้
<laughs>
ช่วงนี้เห็นพี่มารุเขาทำคลิปอะไรนะ Blox Fruits ผมก็ต้องไปฝึก พี วี พี มาแก้แค้นแล้วล่ะเจมส์ค่าหัวต้อง
โอ้
ห้าจุดแปด
กูจะไปทำผลตื่นให้หมด
เอาไปมากำลังแค้นกูเหรอ
เออ
ไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมไปซื้อร้าน
มาเอ็กโช
โอ้ยใครอยากได้รหัส Blox Fruits ตึงๆก็ร้านพวกเรานะครับแถมราคาถูกไม่ปรับขึ้นนะครับ
ถูกถูกใช่
ใช่ถูกนะครับราคานักศึกษาเอ้ย
ฮะ
ถูกนะครับราคานักเรียนนักเรียนอินเตอร์เนี่ย
<chuckles> เป็นเด็กอินเตอร์นี่